แสงเส้นเล็กๆที่ปรากฏบนเป้ามันดูเรียบง่ายแต่เปลี่ยนเกมในสนามรบ Laser Sight มันไม่ใช่แค่ของเล่นสำหรับทหารแต่มันคือเครื่องมือเร่งเวลาให้ผู้ยิงหาเป้าได้เร็วขึ้นแม่นขึ้นและในบางสถานการณ์มันก็เป็นตัวตัดสินชะตากรรมของการต่อสู้จากจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีที่ต้องการความแม่นยำไปจนถึงการผสมผสานกับอุปกรณ์กลางคืนและระบบออปติกขั้นสูงเรื่องราวของมันมีทั้งด้านเพิ่มประสิทธิภาพและด้านที่ตั้งคำถามด้านจริยธรรมแสงเดียวกันนี้ช่วยลดความผิดพลาดแต่ก็อาจเปิดเผยตำแหน่งหรือถูกนำไปใช้ในบริบทที่ซับซ้อนกว่าเดิมช่วงสุดยอดอาวุธสงครามในวันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของเลเซอร์ติดปืนสำหรับเล็งตั้งแต่หลักการพื้นฐานจนถึงบทบาทในยุทธวิธีสมัยใหม่ ในโลกการปฏิบัติการจริงความเร็วในการตัดสินใจและความแม่นยำของกระสุนนัดแรกมันจะเป็นตัวแปรที่กำหนดผลลัพธ์ทหารตำรวจและหน่วยพิเศษเผชิญกับสถานการณ์ที่สภาพแวดล้อมบีบบังคับให้การเล็งแบบธรรมดาการยกปืนหาแนวศูนย์ผ่านกล้องมันกลายเป็นเรื่องยากหรือแทบเป็นไปไม่ได้ภายใต้เงื่อนไขแสงน้อยภายในอาคารที่มีมุมอับภายใต้โล่หรือขณะสวมใส่หน้ากากป้องกันแก๊ส ความจำเป็นของจุดอ้างอิงที่มองเห็นทันทีได้บนเป้าจึงเกิดขึ้นเป็นโจทย์เชิงปฏิบัติไอเดียนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ของมนุษย์มนุษย์ได้มองหาวิธีการชี้เล็งเป็นเรื่องเร่งด่วนแต่การใช้ลำแสงเลเซอร์เป็นตัวกำหนดเป้าหมายบนเป้ามันกลายเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนสนามการเล็งไปอย่างสิ้นเชิง คุณสมบัติทางกายภาพของเลเซอร์เช่นความเป็นลำแสงที่ค่อนข้างหนาและความสามารถในการรวมพลังงานเป็นจุดเล็กๆบนพื้นผิวทำให้มันเหมาะต่อการเป็นจุดเล็งที่ผู้ยิงมองเห็นได้ทันทีต่างจากกล้องที่ต้องยกสายตาหรือจัดท่าทางให้เหมาะสมนอกจากนี้เลเซอร์มันยังสามารถถูกออกแบบให้มีความยาวคลื่นที่สายตาของมนุษย์มองไม่เห็นทำให้เมื่อประสานกับอุปกรณ์มองกลางคืนแล้วทำให้มันสามารถใช้งานได้โดยที่ศัตรูที่ไม่มีอุปกรณ์มองไม่เห็นซึ่งจุดเด่นเหล่านี้ทำให้เลเซอร์กลายเป็นคำตอบเชิงเทคนิคสำหรับปัญหาการเล็งในสถานการณ์จำกัดการเดินทางจากแนวคิดสู่การใช้งานจริงเริ่มเด่นชัดในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อมีการผลิต laser sight เชิงพาณิชย์รุ่นแรกๆที่ใหญ่และเทอะทะใช้หลอดแก้วแบบฮีเลียมนีออนเลยต้องใช้แหล่งจ่ายไฟขนาดค่อนข้างใหญ่ บริษัท Laser Product Corporation ซึ่งต่อมาจะกลายเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันในชื่อ Surefire ได้เปิดตัว laser sight เชิงพาณิชย์รุ่นแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ออกแบบโดยดอกเตอร์จอห์น แมทธิว ผู้บุกเบิกด้านโฟโตนิกส์ และเอ็ด เรโน หุ้นส่วนของเขา ตัวต้นแบบเป็นผลงานที่ทั้งล้ำหน้าและแปลกตาในยุคนั้น ใช้เลเซอร์ฮีเลียมนีออนขนาดใหญ่บรรจุอยู่ในด้ามปืนพาชไมเออร์ที่ขยายออกมาของปืนรีวอลเวอร์โอทรูเปอร์จุดสามห้าเจ็ดแมกนัมต้องอาศัยแบตเตอรี่ชาร์จขนาด สิบสอง โวลต์ที่ซ่อนอยู่ในด้ามปืน มันทั้งหนักและเทอะทะ แต่สำหรับเจ้าหน้าที่สวาทและหน่วยพิเศษในขณะนั้น มันคือเครื่องมือที่ทำให้เห็นจุดกระสุนก่อนยิงจริง เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้เฉพาะนี้ผลักดันให้ Laser Product Corporation ได้พัฒนาเลเซอร์รุ่นต่อมาสำหรับปืนอื่นๆ เช่น Colt เอ็ม สิบหก Remington แปดเจ็ดศูนย์ Heckler and Koch เอ็ม พี ไฟว์ และ Ruger Mini สิบสี่ เลเซอร์ทั้งหมดถูกปรับให้ทนแรงสะเทือนภาคสนาม รองรับการใช้งานในหน่วยทหารและตำรวจจริง ไม่นานหลังจากนั้น Laser Sight ก็ก้าวออกจากวงจำกัดของผู้ปฏิบัติการ เข้าสู่วัฒนธรรมสาธารณะผ่านภาพยนตร์แอคชั่น โดยเฉพาะเมื่อ Laser Product ได้รับเชิญให้ติดตั้งเลเซอร์ฮีเลียมนีออนแบบดัดแปลงในปืนจุดสี่ห้า Long Slide ของหุ่นสังหารในภาพยนตร์ The Terminator ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จุดแดงที่ส่องว่างในความมืดของฉากนั้น กลายเป็นภาพจำของเทคโนโลยีล่าชีวิตจากอนาคต และทำให้คำว่า laser sight เป็นที่รู้จักในหมู่คนไปทั่วโลก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน บริษัทอังกฤษก็ได้เปิดตัวเลเซอร์รุ่น แอล เอส สี่สิบห้า ที่พกพาได้สะดวกกว่า อย่างไรก็ดี แม้รุ่นเหล่านี้จะไม่สะดวก แต่สิ่งสำคัญคือมันพิสูจน์แนวคิดว่าการใช้แสงชี้เป้าเข้ากับการหาจุดเล็งเร็วขึ้น และแม่นยำขึ้น เมื่อหน่วยปฏิบัติการพิเศษและทีมสวาททดลองใช้งาน พวกเขาพบว่าจุดเลเซอร์ช่วยให้การปฏิบัติการในระยะใกล้ หรือภารกิจในที่แคบทำได้เร็วขึ้น จนนำไปสู่การออกแบบโมดูลที่เหมาะสมกับปืนหลายชนิด เช่นปืนยาว ปืนสั้น และลูกซอง หลังจากนั้นผู้ผลิตอื่นๆก็เริ่มเข้ามาทำให้ตลาด laser sight ขยายตัวทั้งในภาคบังคับใช้กฎหมาย และกลุ่มผู้ใช้งานพลเรือนบางกลุ่ม หลังจากแนวคิดเลเซอร์ชี้เป้าเริ่มจะถูกยอมรับในวงการตำรวจ การพัฒนาต่อมาก็เน้นที่การทำให้มันเล็กลง และใช้งานได้จริงในภาคสนาม นั่นคือจุดเริ่มต้นของยุคที่เลเซอร์เริ่มรวมเข้ากับระบบออปติก และอุปกรณ์เสริมทางยุทธวิธีอื่นๆ อย่างสมบูรณ์แบบ ในช่วงต้นยุค แปดสิบ จนถึงต้นยุค เก้าสิบ การเปลี่ยนผ่านจากหลอดแก๊สไปสู่ Solid State Diode Laser มันเป็นก้าวที่สำคัญที่สุด เพราะมันทำให้เลเซอร์มีขนาดที่เล็กลง จนสามารถติดตั้งบนปืนพก หรือปืนยาวได้โดยไม่เกะกะ ต่างจากยุคแรกที่ต้องพกแบตเตอรี่แยกเป็นกล่องใหญ่ การมาของแบตเตอรี่ลิเธียม และการออกแบบวงจรที่ประหยัดพลังงานทำให้ laser sight กลายเป็นสิ่งที่สามารถพกพาได้จริง หน่วยรบพิเศษของสหรัฐเช่น Delta Force และ SEAL Team เริ่มนำเลเซอร์รุ่นต้นแบบเหล่านี้เข้าทดสอบจริงในภาคสนาม ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น สงครามสมัยใหม่ได้เข้าสู่ยุคทองของการรบในยามค่ำคืน อันเป็นผลมาจากการแพร่หลายของกล้องมองกลางคืน ทันใดนั้นปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้น แม้ว่าทหารจะมองเห็นในความมืด แต่การเล็งปืนในขณะที่สวม night vision กลับกลายเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก เพราะอุปกรณ์ที่ติดตั้งบนศีรษะมักจะบังศูนย์เล็งของปืนโดยตรง ทางออกจึงกลายเป็นเลเซอร์อินฟราเรดที่สามารถมองเห็นได้เฉพาะกล้องมองกลางคืน กองทัพสหรัฐเริ่มโครงการพัฒนาอุปกรณ์ดังกล่าวในช่วงปลายสงครามเย็น และผลลัพธ์คือเครื่องมือยุทธวิธีตระกูล เอ เอ็น พี เอ คิว สี่ เลเซอร์อินฟราเรดที่ติดตั้งบนรางยึดอุปกรณ์ของปืน และใช้สำหรับการเล็งเป้าหมายผ่าน night vision โดยไม่ต้องยก night vision ออก ตัวอุปกรณ์นี้อาจจะดูเทอะทะในปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นถือเป็นการปฏิวัติการรบในเวลากลางคืนอย่างแท้จริง การเล็งด้วยแสงที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทำให้ทหารสามารถรักษาตำแหน่งลับได้ ในขณะเดียวกันก็สามารถชี้เป้าให้เพื่อนร่วมทีมเห็นได้เช่นกัน เมื่อเข้าสู่ยุคทศวรรษที่ สองพัน การพัฒนาเลเซอร์ก้าวเข้าสู่ยุค เอ ที พี ไอ เอ แอล ย่อมาจาก Advanced Target Pointer Illuminator Aiming Laser หรือที่รู้จักกันในรหัสประจำการของกองทัพในรหัส เอ เอ็น พี อี คิว สิบห้า อุปกรณ์ขนาดเล็กกว่าฝ่ามือที่รวมเซ็นเซอร์ทั้งแบบอินฟราเรดและแสงที่ตาเปล่ามองเห็นพร้อมไฟฉายอินฟราเรดไว้ในก้อนเดียวมันกลายเป็นเครื่องมือมาตรฐานประจำอาวุธของทหารอเมริกันในยุคสงครามอิรักและอัฟกานิสถาน พี อี คิว สิบห้า มันไม่เพียงช่วยในการเล็งแต่ยังสามารถส่องพื้นที่ผ่านกล้อง night vision ได้โดยไม่เปิดไฟจริงซึ่งลดความเสี่ยงต่อการถูกตรวจจับในความมืดระบบเหล่านี้เปิดโลกใหม่ให้กับยุทธวิธีแบบทีมเพราะจุดเลเซอร์อินฟราเรดสามารถใช้เป็นภาษากลางระหว่างหน่วยรบเช่นการใช้เลเซอร์ชี้เป้าให้เพื่อนร่วมทีมหรือใช้ในการประสานงานระหว่างทหารกับอากาศยานทำให้การโจมตีร่วมมีประสิทธิภาพมากขึ้นในสภาพแวดล้อมกลางคืนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอย่างไรก็ตามสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นก็ทำให้เกิดคำถามใหม่เมื่อทุกฝ่ายในสนามรบเริ่มที่จะมี night vision กันหมดการใช้เลเซอร์อินฟราเรดก็แทบไม่ต่างจากการเปิดเผยตำแหน่ง หลายหน่วยจึงเริ่มฝึกยุทธวิธีใหม่เช่นการเปิดเลเซอร์เพียงเฉพาะช่วงก่อนยิงหรือใช้ในเฉพาะภารกิจที่ต้องการความรวดเร็วการรบจึงไม่ใช่แค่เกมของการมองเห็นแต่มันกลายเป็นเกมที่ใครเปิดก่อนย่อมได้เปรียบในช่วงเสี้ยววินาทีนอกจากนี้เลเซอร์ยังถูกใช้เพื่อการฝึกซ้อมเลเซอร์ช่วยให้การ dry fire ฝึกซ้อมปลอดภัยและมีความชัดเจนขึ้นผู้ฝึกสามารถเห็นจุดที่ปืนชี้โดยที่ไม่ต้องใช้กระสุนจริงการฝึกแบบนี้ปลอดภัยและมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าการฝึกด้วยกระสุนจริงหลายเท่าซึ่งเร่งการเรียนรู้ของผู้ฝึกได้อย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ดีการฝึกก็ต้องให้ความสำคัญที่จะไม่ให้ผู้ใช้พึ่งพาเลเซอร์จนไม่สามารถยิงได้เมื่อไม่มีมัน อย่างไรก็ตามอุปกรณ์อย่างเลเซอร์มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบในทางเทคนิคและข้อจำกัดเลเซอร์มีลักษณะเป็นเส้นตรงขณะที่กระสุนเมื่อพุ่งออกจากลำกล้องมันจะโค้งตามแรงโน้มถ่วงโลกและได้รับอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกเช่นลมและการหมุนของกระสุนนั่นหมายความว่าเลเซอร์ไม่สามารถเป็นตัวแทนของศูนย์จริงสำหรับระยะไกลได้อย่างสมบูรณ์ โมดูลเลเซอร์ที่ถูกติดข้างลำกล้องพวกมันต้องถูกตั้งค่า zero ซึ่งก็คือการปรับให้จุดเล็งบนอุปกรณ์ของปืนเช่นกล้อง scope red dot iron sight หรือเลเซอร์ให้ตรงกับจุดที่ถูกปืนยิงจริงที่ระยะที่ต้องการใช้งานจริงๆและการตั้งค่า zero สำหรับ ไอ อาร์ หรือเลเซอร์บางประเภทอาจต้องใช้เวลานานอีกปัญหาหนึ่งคือ beam divergence ลำแสงจะแผ่ขยายกว้างขึ้นตามระยะทางทำให้จุดบนเป้าหมายกลายเป็นวงกว้างที่ไกลขึ้นจึงจำกัดประสิทธิภาพที่ระยะไกลนอกจากนี้ความสามารถในการมองเห็นของเลเซอร์มันยังขึ้นอยู่กับความสว่างแวดล้อมแสงสีเขียวมีความโดดเด่นกว่าในสภาพกลางแจ้งแต่เทคโนโลยีสีเขียวเช่นไดโอดปั๊ม Solid State Green Laser มันมักจะซับซ้อนและแพงกว่าสีแดงทำให้ผู้ผลิตต้องถ่วงดุลความสามารถกับต้นทุนอีกทั้งแบตเตอรี่และการกันน้ำก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับภาคสนามเพราะการพึ่งพาแบตเตอรี่มันหมายถึงการบำรุงรักษาและอาจเกิดความล้มเหลวได้ในเวลาสำคัญ นอกจากนี้เลเซอร์อินฟราเรดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าของมนุษย์มันยังก่อความเสี่ยงต่อดวงตาเป็นพิเศษเพราะไม่กระตุ้นการหรี่ตาดังนั้นการออกแบบและใช้งานจึงต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติการและบุคคลภายนอก ระหว่างการพัฒนาทางการทหารและการยอมรับในตลาดพลเรือนมันก็ได้มีแรงโน้มถ่วงจากวัฒนธรรมสื่อมวลชนที่ทำให้ภาพการติดเลเซอร์ของปืนได้กลายเป็นไอคอนผู้ชมภาพยนตร์และเหล่าเกมเมอร์เห็นภาพจุดแดงบนเป้าจนเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยและความแม่นยำปัจจัยนี้ได้ผลักดันให้ตลาดพลเรือนมีความต้องการเลเซอร์มากขึ้นแม้ว่าการนำไปใช้ในพลเรือนมันจะถูกจำกัดด้วยกฎหมายและมาตรการความปลอดภัยในหลายพื้นที่ เลเซอร์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์สองด้านด้านหนึ่งมันคือเครื่องมือแห่งความแม่นยำอีกด้านหนึ่งก็คือสัญญาณแห่งการเปิดเผยการพัฒนาในเวลาต่อมาจึงมุ่งเน้นให้ระบบเหล่านี้ฉลาดขึ้นไม่ใช่แค่แรงหรือสว่างขึ้นแต่เป็นการควบคุมการใช้ให้ตอบสนองกับสถานการณ์อัตโนมัติยกตัวอย่างเช่นระบบที่เปิดเฉพาะเมื่อปืนอยู่ในท่าพร้อมยิงหรือเลเซอร์ที่ sync อุปกรณ์ตรวจจับเป้าหมายแบบออปติกและกล้องส่องระยะในตัวเดียวกันนอกจากการพัฒนาในภาคทหารแล้วฝั่งอาวุธพลเรือนและการบังคับใช้กฎหมายก็เดินหน้าคู่ขนานกันไปเช่นบริษัทคริมสันเทสจากสหรัฐพวกเขาผลิตเลเซอร์ขนาดเล็กที่ฝังอยู่ในคลิปของปืนพกอย่างกล็อกหรือโคเก้าหนึ่งหนึ่งซึ่งจะทำงานทันทีเมื่อผู้ใช้จับด้ามปืนจุดเลเซอร์จึงปรากฏได้โดยไม่ต้องกดปุ่มใดๆคือเป็นก้าวสำคัญของปฏิกิริยาอัตโนมัติทำให้ปืนและผู้ยิงกลายเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น วิวัฒนาการทั้งหมดนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าเส้นเล็กๆจากปลายของกระบอกปืนมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีเสริมแต่มันคือผลรวมของความพยายามนับสิบปีในการย่อระยะระหว่างตากับเป้าให้สั้นที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้และในสงครามสมัยใหม่การเห็นอีกฝ่ายก่อนเสี้ยววินาทีมันก็เพียงพอที่จะตัดสินผลของการปะทะ ในช่วงสองทศวรรษหลังสุดโมดูลสมัยใหม่หลายรุ่นสามารถที่จะส่งข้อมูลระยะทางและค่าคำนวณการกดชดเชยให้กับกล้องหรือ เอช ยู ดี ทำให้ผู้ยิงมีข้อมูลบอลลิสติกในช่วงพริบตาแทนที่จะอาศัยการตีค่าคร่าวๆจากสายตาแบบเดิม ในเชิงการใช้งานทางยุทธวิธีมันยังเกิดการบูรณาการกับอาวุธนำวิถี เลเซอร์ที่สามารถเป็น designation เพื่อชี้เป้าให้กับอาวุธนำวิถีขนาดเล็กหรือแม้แต่โดรนที่ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มยิงร่วมกันได้ความสามารถนี้ทำให้การยิงร่วมกันระหว่างหุ่นยนต์และมนุษย์มีความเป็นไปได้สูงขึ้นหนึ่งคนชี้เป้าอีกคนหรือระบบอัตโนมัติเป็นผู้ยิงซึ่งจะพลิกโฉมรูปแบบการปฏิบัติการอย่างลึกซึ้งแต่เมื่อความสามารถของเลเซอร์เพิ่มขึ้นความท้าทายทางการป้องกันก็เพิ่มขึ้นตามเทคโนโลยีที่ใช้ในการต่อสู้กลับเช่นเซ็นเซอร์ตรวจจับเลเซอร์อุปกรณ์ป้องกันแสงการใช้ระเบิดควันหรือวัสดุพรางตาสะท้อนแบบใหม่และการพัฒนาเทคนิคทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อลบหรือทำให้สัญญาณเลเซอร์ใช้ไม่ได้ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นหนทางตอบโต้ที่ฝ่ายตรงข้ามพัฒนาขึ้นเพื่อลดประสิทธิภาพของเลเซอร์ในสนามรบสร้างสมดุลระหว่างการโจมตีและการป้องกันในสมรภูมิยุคใหม่ อย่างไรก็ตาม ในประเด็นทางกฎหมายและจริยธรรม ยิ่งเป็นเรื่องหนัก การมีระบบช่วยเล็งอัจฉริยะ หรือผสานของเหล่านี้เข้ากับ เอ ไอ มันก่อให้เกิดคำถามว่าขอบเขตการตัดสินใจของเครื่องควรจะอยู่แค่ไหน ใครจะรับผิดชอบเมื่อเกิดข้อผิดพลาด และการควบคุมการส่งออกเทคโนโลยีที่ทรงพลังเช่นนี้ ควรทำอย่างไรในระดับนานาชาติ นอกจากนี้การใช้เลเซอร์ในงานบังคับใช้กฎหมายพลเรือน ยังถูกกำกับด้วยกฎหมายความปลอดภัย และข้อบังคับเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ที่ทำให้มองเห็น และอันตรายต่อดวงตา สุดท้ายนี้เส้นทางของเลเซอร์ติดปืน มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่ลึกซึ้งระหว่างนวัตกรรมทางเทคนิค กับความจำเป็นทางยุทธวิธี ตลอดจนการประสานงานของปัจจัยทางสังคม กฎหมาย และจริยธรรม ในเมื่อเทคโนโลยีได้เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ความท้าทายที่แท้จริง คือการทำให้มันสอดคล้องกับหลักมนุษยธรรม และการควบคุมเชิงสังคม เพื่อไม่ให้แสงเล็กๆนำมาซึ่งการล้างผลาญโดยขาดความรับผิดชอบ ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาด ทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง วอร์โซน ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ